อ่ะนักเรียนครับ <coughs> เรามาดูข้อ เก้า นะครับ จงอ่านจำนวนจริง x และ y ที่สอดคล้องกับสมการอันนี้นะครับ ทีนี้ข้อหนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ยก็เหมือนหลักการเดิมเลย เวลานักเรียนเจอวงเล็บสองวงเล็บใช่ไหมหนูหนู ก็คูณหน้าหน้าหน้าหลังหลังหน้าหลังหลังพระจันทร์เสี้ยวเหมือนเดิมอ่ะฉะนั้นก็ x คูณสองเป็น สอง x อ่ะแล้วก็ลบอะไรลบ สาม x i บวกกับ สอง y i ลบกับ สาม y i กำลัง สองอ่ะเท่ากับห้าบวก สาม i บางคนมองว่าอาจารย์ขา หนูตามไม่ทันค่ะ หนูย้อนดูนะลูก หนูย้อนกลับดูนิดนึง หนูก็จะช่วยได้กับย้อนเนื้อหาในส่วนที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว แต่หนูอาจจะลืมในเรื่องของการดำเนินการจำนวนเชิงซ้อนนะครับอ่ะจัดการต่อนะครับ ฉะนั้นก็จะเป็น สอง x ลบกับอะไร สาม x i บวกกับ สอง y i แล้วก็บวก สาม y เพราะ i กำลังสองเป็นหนึ่งนะครับ เท่ากับห้าบวก สาม i อ่ะแยกส่วนจริงกับจินตภาพกันก็จะเป็นอะไร สอง x บวกกับ สาม y อ่ะแล้วก็บวกกับส่วนจินตภาพก็คือลบอะไร สาม x i บวกกับ สอง y เท่ากับห้าลบ อ่ะห้าบวก สาม i นะจ๊ะ ทีนี้อ่ะเราก็แบ่งอาณาเขตเลย ฉะนั้นก็เป็นอะไรก็จะเป็น สอง x บวก สาม y เท่ากับอะไร ห้า เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้คือมาจากส่วนจริง นะครับ ส่วนจินตภาพก็ไม่ต้องเอา i มานะครับ อ่ะ เมื่อกี้ครูลืมเขียน i อ่ะ มันก็จะเป็น เอ่อ ลบ สาม x บวก สอง y เท่ากับอะไร สาม เป็นสมการที่สอง นะครับ อ่ะ อยากกำจัด x ก็ได้ เราอาจจะเอาสมการที่หนึ่งอ่ะ คูณสามอาจจะได้เป็นอะไร ก็จะเป็น หก x บวก เก้า y เท่ากับ สิบห้า อ่ะ เป็นสมการที่สาม แล้วก็เอาสมการที่สองนั้นคูณด้วยสองอาจจะได้เป็นลบ หก x บวก สี่ y เท่ากับ หก อ่า เป็นสมการที่สี่ ทีนี้เราก็อาจจะเอาสมการที่สามกับสมการที่สี่บวกกัน ก็จะได้เป็นอะไร สิบสาม y เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่า y เดียวคือเท่าไหร่ก็คือ ยี่สิบเอ็ดส่วนสาม สิบสาม นะครับ ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสาม ข้อนี้เลขไม่ค่อยสวยนะ ทีนี้ต่อแล้วเราก็แทนค่า อ่า แล้วเราก็บอกว่า แทนค่า y เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสาม ในสมการที่ใดดี สมการที่หนึ่งละกัน จะได้เป็นอะไรก็จะเป็น สอง x บวกกับ สาม คูณกับอะไร ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสาม เท่ากับ ห้า ก็จะเป็น สอง x บวกกับอะไร หกสิบสาม ส่วนสิบสาม เท่ากับ ห้า ย้ายฝั่งไปลบก็จะเป็น สอง x เท่ากับ ห้า ลบ หกสิบสาม ส่วนสิบสาม ทีนี้ห้าเนี่ยเราก็คูณด้วย สิบสาม ทั้งเสร็จแล้วส่วนมันก็คือ สิบสาม ห้า หกสิบห้า ส่วนสิบสาม มันน่าพูดง่ายๆ แสดงว่า สอง x ก็เป็นเท่าไหร่ก็จะเป็น สอง ส่วนสิบสาม ทีนี้พอเราได้สองส่วนสิบสามแล้วไงต่อ อ่ะ เดี๋ยวงี้ เอางี้ เดี๋ยวครูขอย้าย ย้ายอพยพไปฝั่งนู้นละกัน จะได้ไม่งง ปึ๊บ อ่ะ x อ่ะ สอง x ก่อน สอง x เท่ากับอะไรเศษสองส่วนสิบสาม x เดียวมีค่าเท่าไหร่ก็คือเอาสองส่วนสิบสามก็สองคูณอยู่ก็ย้ายไป หารนะจ๊ะแล้วก็ตัดตัดอ่าเหลือหนึ่งหมดเลยแสดงว่า x คือหนึ่งส่วน สิบสามเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงได้เป็น x เท่ากับหนึ่งส่วนสิบสาม y คือยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสามครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะใครที่ไม่ทันก็ stop วิดีโอแค่นั้นแหละง่ายที่สุดเลยนะครับอ่ะต่อไปข้อที่สองย่อย สองย่อยนะจ๊ะง่ายๆเลยส่วนอาจจะย้ายขึ้นไปคูณไปเลยก็ได้นะครับก็จะเออหรือว่าจะ conjugate ก็ได้แล้วแต่เลยแต่ว่าในในความคิดครูคิดว่าย้ายขึ้นไปคูณน่าจะบรรทัดน้อยกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเจ็ดบวกกับ yi แล้วก็เท่ากับ x บวก สี่ ไอ แล้วก็คูณกับอะไร ห้าบวก สอง ไอ ฉะนั้นก็จะเป็นเจ็ดบวกกับอะไร yi เท่ากับคูณพระจันทร์เสี้ยว ห้า x บวกกับ สอง เอ็กซ์ ไอ บวกกับ ยี่สิบ ไอ แล้วก็บวก แปด ไอ กำลังสองฉะนั้นก็จะเป็นเจ็ดบวก yi เท่ากับ ห้า x บวก ยี่เอ้ยไม่ใช่ยี่ดิ สอง เอ็กซ์ ไอ บวก ยี่สิบ ไอ แล้วก็ลบแปด เพราะฉะนั้นเราอาจจะแบ่งก็ได้อ่ะอันนี้ส่วนจริงอันนี้ส่วนจริงฝั่งซ้ายนี้ก็ส่วนจริง ก็จับส่วนจริงเท่ากับส่วนจริงส่วนจินตภาพเท่ากับส่วนจินตภาพนั่นเองฉะนั้นก็จะเป็น ห้า x ลบแปด นั้นเท่ากับเจ็ดอ่า แสดงว่าย้ายข้างไป ห้า x เท่ากับแปดบวกเจ็ดอ่ะเจ็ดบวกแปดก่อนก็ได้อ่ะ แสดงว่า ห้า x เท่ากับสิบ ห้า x เดียวก็คืออะไรสาม แล้วพอเราได้ x เป็นสามแล้วไงต่ออ่ะเหมือนเดิมแทนค่า y แทนอ่ะอีกอีกอันนึงอีกฝั่งหนึ่งก็ลืมลืมไปว่ามันมีอีกส่วนจินตภาพส่วนจินตภาพคืออะไร และส่วนจินตภาพที่ว่านี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ ไอ บวกกับ ยี่สิบ ไอ ก็คือไม่ต้องเขียน i ก็ได้เท่ากับ y แล้วก็แทน x เป็นสามเข้าไปสองคูณสามบวกยี่สิบเท่ากับ y อ่ะหนูคิดเองว่า y ของนักเรียนได้เท่าไหร่ ยี่สิบหก โอเค <laughs> บางคนห้าคูณห้าหารสิบห้าหารห้าได้ห้านะครับ ครูยังทรงพระตกใจอยู่เลยนะครับ โอเคอันนี้คือจะเป็นลักษณะของข้อเก้านะครับข้อเก้า ต่อไปข้อที่สิบ อ่าเดี๋ยวขอตัดเป็นข้อข้อก่อนนักเรียนจะได้ไม่งงนะครับ